ข่าวต่อไปครับ ข่าวนี้ครับเขาบอกว่าเศรษฐกิจลาวจ่อโต สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะอ่า เรามาดูกันครับ ท่านสอนไซ ศรีพันดอนนายกรัฐมนตรีลาวครับได้กล่าวช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาครับว่ารัฐบาลลาวเนี่ยได้ให้ความสำคัญกับการดำเนินการตามพันธกิจสำคัญทางเศรษฐกิจ สิบสอง ประการครับนะรับ รับร่วมมือกับความท้าทายทางการเงินครับแล้วก็ดำเนินการนะมาตรการกระตุ้นนะกระตุ้นการเติบโตซึ่งส่งผลให้เศรษฐกิจลาวขยายตัวเฉลี่ยร้อยละ สี่จุดสองสี่ ต่อปีครับสอดคล้องกับแผนพัฒนาระยะ ห้า ปีนะ อันหนึ่งครับปัจจัยขับเคลื่อนการเติบโตที่สำคัญของลาวครับก็ได้แก่การผลิตอาหารเพื่อบริโภคในประเทศการส่งออกการผลิตไฟฟ้าเหมืองแร่อุตสาหกรรมการแปรรูปการขนส่งและการท่องเที่ยวนะแต่ถ้าว่ารายได้มาจากภาคธุรกิจบริการและก็การจัดเก็บภาษีของลาวเนี่ยตอนนี้ยังต่ำอยู่มากนะครับต่ำกว่าเป้าหมายนะความท้าทายเนี่ยครับเป็นความท้าทายที่ทางรัฐบาลลาวจะต้อง บริหารจัดการนะครับให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะปัจจัยเหล่านี้ครับมีส่วนส่งเสริมภาวะเงินเฟ้ออยู่นะครับก็คือเป็นตัวฉุดอยู่นะความผันผวนของค่าเงินด้วยนะราคาสินค้าที่จำเป็นและสินค้าที่นำเข้าสูงขึ้นส่งผลกระทบต่อค่าครองชีพและทำให้แรงงานลาวจำนวนมากครับหางานทำในต่างประเทศนะครับ แม้จะต้องเผชิญกับความกดดันนะครับรัฐบาลลาวก็ยังคงมุ่งมั่นรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจนะในระดับมหภาคครับเสริมสร้างความแข็งแกร่งระบบการเงินนะการส่งเสริมการเติบโตความยั่งยืนนะให้ทั่วถึงนะครับพร้อมความมุ่งมั่นให้บรรลุนะการเติบโตร้อยละ สี่จุดแปด ในสิ้นปีนี้ให้ได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับนะพี่น้องชาวชาวลาวนะครับนะแล้วก็รัฐบาลนะให้ฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้นะจริงๆนะพวกนี้เนี่ยมันแบบ เป็นอะไรที่แบบ ต้องต้องต้องใช้กำลังกายกำลังใจแล้วก็ความร่วมมือทุกฝ่ายนะ คือตอนนี้เนี่ยในประเทศลาวเนี่ยนะครับ ยังต้องอาศัยสินค้านำเข้าอยู่เยอะมากนะซึ่ง ก็ก็รัฐบาลลาวก็คงจะกำลังวางแผนอยู่แล้วนะครับนะซึ่งผมก็เชื่อว่านะเชื่อว่าในอีกไม่นานเนี่ย อัตราการนำเข้าน่าจะน้อยลงเรื่อยๆนะครับภายในห้าปีนี้ซึ่งถ้าอัตราการนำเข้าน้อยลงเนี่ยประเทศลาวเนี่ยจะไปได้ไกลอีกเยอะนะครับแล้วก็ การกลับมาของคนลาวกลับมาทำงานในประเทศแล้วก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจมีการลงทุนของนักลงทุนเยอะในประเทศลาวก็จะสามารถที่จะ พึ่งตัวเองได้มากกว่านี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวซินหัวครับ โปรดให้กำลังใจช่อง LT Vision ของเรานะครับ ด้วยการกดตะกร้าสินค้า Shopee นะครับ แล้วก็เลือกดูสินค้าที่ท่านชื่นชอบ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับ แล้วก็ทีมงานของเรานะ ในการนำเสนอข่าวที่ดีๆมาสู่ท่านครับ วันนี้นะเสียงที่ท่านได้รับฟังนะ ชัดเจนนะครับ เพราะไมค์ตัวนี้นะ ไมค์ตัวนี้ครับเป็นไมโครโฟนไร้สาย สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ จี Wireless Microphone รุ่น เจ สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มีรุ่น เจ สิบสอง นะครับ เจ สิบเอ็ด เจ สิบสอง ต่างกันยังไงนะครับ เจ สิบเอ็ด นะ ก็จะมีไมค์เดี่ยวนะ ส่วน เจ สิบสอง ก็จะมี สอง ไมค์แบบนี้นะ ใช้ได้เลยทั้ง iOS และ Android นะครับ วิธีกดนะ ตัวนี้จะตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะฮะ ตัดเสียงรบกวนได้นะ สามารถตัดเสียงรบกวนได้นะ หนึ่ง ระดับ สอง ระดับ สาม ระดับนะครับ แล้วก็ทำเสียง Echo ได้ด้วยลองฟังดูนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล Echo ไหมนะ Echo เลยนะครับ นะ แล้วก็ใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็แท็บนะครับ รวมถึงเหมาะสำหรับในการไลฟ์สดนะ แล้วก็เรียนออนไลน์ต่างๆ สนใจติดต่อเลยนะครับ